คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำไมคุณถึงปฏิเสธคนไม่ได้ทำไมเวลาเพื่อนขอร้องหัวหน้าสั่ง หรือคนในครอบครัวโยนภาระมา คุณถึงไม่กล้าพูดว่าไม่ ทั้งที่ในใจคุณรู้ มันไม่ยุติธรรมเลย ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น ผมอยากให้คุณดูคลิปนี้จนจบ เพราะคุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมคนบางคนถึงกล้าเอาเปรียบทำไมเราถึงตกเป็นเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำอีก และที่สำคัญที่สุด เราจะปกป้องตัวเองอย่างสง่างามได้อย่างไร ตอนแรกทำความรู้จักโปรไฟล์ของคนชอบเอาเปรียบ เราจะเริ่มต้นกันด้วยการเข้าใจว่า คนเอาเปรียบไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวครับ พวกเขามีหลายรูปแบบ และมักจะซ่อนตัวอยู่ในคนที่ดูเหมือนเป็นมิตรกับเราด้วยซ้ำหนึ่ง นักล่าโอกาสเขาไม่ตั้งใจร้าย แต่เขารู้ว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ และเขาเริ่มลองของโดยเริ่มจากขอเล็กๆ เช่น ช่วยส่งแฟ้มให้หน่อยได้ไหม จากนั้นเขาจะค่อยๆ เพิ่มความกล้าจนคุณกลายเป็นผู้ช่วยฟรี 2 เพื่อนนี่คือคนที่ดูดีต่อหน้าเรา แต่ลึกๆเขาใช้ความสนิทมาเป็นเครื่องมือ คำพูดคลาสสิก เธอเพื่อนเรานะจะไม่ช่วยหน่อยเหรอ หรือไม่มีใครช่วยแล้วจริงๆ 3. คนใกล้ชิดที่ไม่รับผิดชอบ บางครั้งคือพ่อแม่พี่น้องแฟนหรือแม้แต่หัวหน้าคนเดิม พวกเขาชินกับการที่เรายอม เพราะเรายอมมาตลอด คนกลุ่มนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเขาเอาเปรียบ เพราะเขารู้ว่าเขาทำได้ และเพราะเราไม่เคยตั้งขอบเขต ตอนที่ 2 ทำไมเราถึงตกเป็นเหยื่อซ้ำๆ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนอื่นไม่ค่อยโดนเอาเปรียบ แต่เรากลับโดนบ่อยๆ สาเหตุมันไม่ใช่แค่เพราะคนอื่นกล้า แต่เพราะเรายอมและเรากลัวครับ วันนี้เราจะมาดู3เหตุผลหลักที่ทำให้เราตกเป็นเหยื่อคนเอาเปรียบแบบไม่รู้ตัวหนึ่ง กลัวการขัดแย้ง เราหลายคนถูกเลี้ยงมาแบบให้เป็นเด็กดีไม่พูดสวนผู้ใหญ่ไม่เถียงไม่โต้แย้ง พอโตมา เราก็หลีกเลี่ยงการปฏิเสธ เพราะกลัวว่าเขาจะไม่พอใจกลัวเสียความสัมพันธ์ กลายเป็นว่าเรายอมรับทุกอย่างทั้งที่ไม่อยากรับเลยสักนิด2ความเชื่อผิดๆว่า การช่วยเหลือคือความดี บางคนเชื่อว่าการพูดว่าไม่คือความใจร้ายการปฏิเสธคือการเป็นคนไม่ดี ทั้งที่จริงๆแล้ว คนที่รู้จักปฏิเสธอย่างเหมาะสมคือคนที่เคารพตัวเอง 3. กลัวถูกปฏิเสธ สมองเราหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าออกซิโตซิน เวลาเรารู้สึกเป็นที่รักเป็นที่ยอมรับ บางคนเลยกลัวว่าถ้าฉันไม่ช่วย เขาจะไม่รักฉันจะเมินฉันจะหายไปจากชีวิตฉัน ซึ่งจริงๆแล้ว คนที่รักเราจริงจะไม่วัดคุณค่าของเราจากการช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว ลองหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วเขียน3เหตุการณ์ที่คุณเคยถูกเอาเปรียบ จากนั้นเขียนเหตุผลที่ตอนนั้นคุณไม่กล้าปฏิเสธ ความจริงก็คือ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด แต่ก่อนจะกล้าพูดว่า ไม่เราต้องรู้จักหัวใจของตัวเองให้ดีก่อนครับ บทต่อไปเราจะไปดูว่า คนที่เอาเปรียบเรานั้นเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ตอนที่ 3 เขาคิดอะไรอยู่ เข้าใจจิตใจของคนเอาเปรียบ ก่อนจะจัดการใครเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาคิดอย่างไร คนที่เอาเปรียบไม่ได้แค่เห็นว่าเราน่าสงสาร แต่เขาคำนวณมาแล้วครับว่าทำแล้วได้ผล ลองนึกภาพเพื่อนร่วมงานที่มาขอให้คุณทำรายงานแทนแล้วบอกว่า เธอทำเก่งกว่าเราอีก คุณยิ้ม แล้วก็ทำให้เขา เชื่อไหมว่า เขาจดจำสิ่งนี้ได้เป็นอย่างดีแล้ว จะกลับมาทำอีกครั้งและอีกครั้ง สมองของคนเราเรียนรู้ผ่านรางวัลและการลงโทษ เมื่อเขาขอแล้วคุณยอมเท่ากับว่า เขาได้รับรางวัลและไม่มีผลเสียอะไรเลย นั่นแหละครับ คือรากของพฤติกรรมเอาเปรียบ เทคนิค1ขอเล็กๆก่อน เพื่อปูทางไปสู่การขอใหญ่ ในภายหลังเทคนิค2ขอสิ่งใหญ่ก่อน เพื่อให้คุณรู้สึกเกรงใจแล้วลดมาขอสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ตัวอย่างสถานการณ์สั้นๆ A กล่าว เธอช่วยทำ present ทั้งชุดให้เราหน่อยได้ไหม เรายุ่งมากเลยนะ B ตอบกลับเออ ทั้งชุดเลยเหรอ A ตอบกลับงั้นเอาแค่สไลด์สรุปพอเธอถนัดอยู่แล้ว เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ต้องการทั้งชุดตั้งแต่แรก แต่ใช้เทคนิคที่2คือขอสิ่งใหญ่ก่อน เพื่อให้คุณรู้สึกเกรงใจ เพื่อทำให้คำขอที่2ดูเล็กลง และคุณตอบตกลงง่ายขึ้น เมื่อเรารู้เทคนิคของเขาเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อ โดยไม่รู้ตัวอีกต่อไป บทต่อไป เราจะมาดูสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าคุณกำลังจะถูกเอาเปรียบหรือไม่ครับ ตอนที่ 4 สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังจะถูกเอาเปรียบ รู้ไหมครับ คนส่วนใหญ่รู้ตัวว่าถูกเอาเปรียบก็ต่อเมื่อมันสายเกินไปแล้ว วันนี้เราจะมาดู 5 สัญญาณเตือนที่จะช่วยให้คุณรู้ก่อนว่า คุณกำลังจะตกหลุมพราง 1. คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่ปฏิเสธไม่ได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณพูดว่าได้ทั้งที่ในใจคุณอยากพูดว่าไม่ จงรู้ไว้ว่านี่คือสัญญาณของการฝืนใจ และการฝืนใจซ้ำๆเท่ากับการถูกเอาเปรียบ 2. คำขอเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มจากขอเล็กๆแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีคำว่าขอบคุณ หรือเกรงใจ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนเป็นคนที่เขาใช้บริการฟรีๆ ตลอดเวลาคุณกำลังถูกใช้ครับ 3. คุณกลัวว่าถ้าปฏิเสธเขาจะโกรธ ถ้าความกลัวที่จะทำให้ใครบางคนไม่พอใจ มีมากกว่าความเคารพต่อตัวเอง คุณกำลังตกอยู่ภายใต้การควบคุมทางอารมณ์ 4. คุณต้องเสียสละมากเกินไปโดยไม่มีการตอบแทน หากคุณต้องยกเลิกนัดส่วนตัว พักกลางวันหรือเวลาพักผ่อน เพื่อช่วยเขาอยู่บ่อยครั้ง โดยที่อีกฝ่ายไม่เคยสนใจว่าคุณลำบากไหม เขาไม่ได้เห็นคุณเป็นคน เขาเห็นคุณเป็นทรัพยากร 5. คุณเริ่มรู้สึกโกรธตัวเองหลังจากช่วยเขาเสร็จ ถ้าหลังจากช่วยเสร็จแล้วคุณรู้สึกผิดรู้สึกเสียเวลาหรือแม้แต่หงุดหงิดที่ตัวเองอีกแล้ว นี่คือเสียงจากจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกว่า คุณถูกเอาเปรียบอยู่จริงๆ การรู้ตัวเร็วเท่ากับการมีโอกาสป้องกัน สัญญาณเตือนมีไว้ให้เราหยุดคิดและทบทวน ก่อนจะเผลอยอมไปอีกครั้ง ตอนที่ 5 ตั้งขอบเขตอย่างไรโดยไม่รู้สึกผิด มาถึงบทสำคัญที่สุดบทหนึ่งครับการตั้งขอบเขต นี่คือเครื่องมือที่เปลี่ยนคุณจากเหยื่อ เป็นคนที่น่าเคารพ ไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องประชดแต่ได้ผลจริง ขอบเขตคือเส้นที่แบ่งว่าอะไรที่เรายอมรับได้ และอะไรที่เราจะไม่ยอมอีกต่อไป มันไม่ใช่การปิดกั้นคนอื่น แต่มันคือการปกป้องตัวเอง อย่างมีสติ 4 ประเภทของขอบเขตที่ควรรู้ 1. ขอบเขตทางเวลา เช่น ฉันจะไม่รับโทรศัพท์เรื่องงานหลัง2 ทุ่ม 2 ขอบเขตทางอารมณ์ เช่น ฉันจะไม่ยอมให้ใครพูดจาดูถูกฉันแม้จะเป็นคนในครอบครัว 3 ขอบเขตทางร่างกาย เช่น ฉันไม่โอเคกับการแตะตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต 4 ขอบเขตทางพลังงาน เช่น ฉันจะไม่รับฟังใครระบายทุกวันจนตัวเองหมดแรง 3 วิธีตั้งขอบเขตแบบไม่รู้สึกผิด 1. ระบุให้ชัดว่าอะไรที่คุณไม่โอเค ตั้งใจฟังตัวเอง 2. กล้าบอกออกไปอย่างสุภาพแต่ชัดเจน 3 ยืนยัน เมื่อมีคนละเมิด โดยไม่ต้องอารมณ์เสีย ตัวอย่างสถานการณ์เพื่อนขอให้คุณช่วยทำงานให้แบบกระทันหันคำตอบแบบตั้งขอบเขต ขอโทษนะเราไม่สะดวกทำให้ในเวลานี้ เพราะเรามีงานของตัวเองที่ต้องเสร็จเหมือนกัน เทคนิคการพูดโดยไม่รู้สึกผิดพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งชัด ไม่อ้อนไม่แข็งไม่ต้องอธิบายยืดยาวยิ่งพูดมากเขายิ่งหาช่องให้กดดันถ้าโดนตื้อ ใช้เทคนิคย้ำคำเดิมด้วยน้ำเสียงเดิม การตั้งขอบเขตไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่คือการแสดงความเคารพต่อตัวเอง เมื่อคุณกล้าพูดพอแล้ว คนรอบตัวจะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย ตอนที่ 6 เทคนิคตอบโต้ด้วยจิตวิทยา เมื่อคุณตั้งขอบเขตแล้วคนบางคนจะไม่ยอมง่ายๆ เขาจะพยายามกดดันคุณซึมลึกเข้ามาใหม่ หรือทำให้คุณรู้สึกผิด วันนี้ผมจะพาคุณรู้จัก เทคนิคจิตวิทยากลับด้าน ที่คุณใช้ได้โดยไม่ต้องทะเลาะเลยสักคำแนะนำ4เทคนิคจิตวิทยาโต้กลับอย่างมีไหวพริบ 1. สะท้อนคำพูดเขากลับตัวอย่าง เขาพูดว่าทำไมเธอไม่ช่วยล่ะ เราลำบากมากนะ คุณตอบกลับ เข้าใจว่าเธอลำบาก แต่ฉันก็ลำบากเหมือนกันเห็นไหมครับ การสะท้อนกลับแบบนี้ทำให้เขารู้ว่า คุณไม่ได้ปฏิเสธด้วยอารมณ์แต่ด้วยเหตุผล 2. ใช้ความเงียบเป็นพลัง ตัวอย่าง เมื่อเขาใช้คำพูดกดดันคุณมองเขานิ่งๆ 3-5 วินาที โดยไม่ตอบคนส่วนใหญ่ทนความเงียบไม่ได้นาน และจะถอนคำพูดของตัวเองก่อน 3. เปลี่ยนกรอบความคิดกลับไปหาเขา ตัวอย่าง เขาพูดว่า แค่นี้ยังจะไม่ช่วยเลยเหรอ คุณตอบกลับ แปลว่าเธอมองเรามีคุณค่ามากสินะถึงไว้ใจให้ช่วยเรื่องสำคัญแบบนี้ เห็นไหมครับ คุณไม่ได้แค่ปฏิเสธ แต่ยังคงความสัมพันธ์ในแบบที่คุณควบคุมได้ 4. ดักก่อนด้วยความใจเย็นตัวอย่าง คุณพูดว่า เราขอบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้เรายังไม่สะดวกช่วยอะไรเพิ่มเติม ถ้ามีอะไรด่วนแนะนำให้ลองถามคนอื่นก่อนนะ เห็นไหม วิธีนี้ช่วยลดการเจรจาซ้ำซ้อน และกันความกดดันก่อนจะเกิดขึ้น คำเตือน เทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อให้คุณไม่ถูกกลืน เมื่อคุณสื่อสารอย่างมีจิตวิทยาคนฟังจะรู้สึกว่า คุณไม่ง่ายแต่ก็ไม่ร้าย ตอนที่ 7 เยียวยาตัวเองหลังถูกเอาเปรียบ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณอาจเคยยอมคนอื่นมากกว่าตัวเอง อาจเคยฝืนใจช่วยเหลือโดยไม่ได้รับคำขอบคุณ หรือแม้แต่เจ็บลึกๆแต่ต้องเงียบไว้ วันนี้ผมอยากให้คุณเริ่มเยียวยาตัวเอง การฟื้นฟูจากการถูกเอาเปรียบไม่ใช่แค่เรื่องของการตั้งขอบเขตแต่คือการเยียวยาภายใน เราจะไม่แค่ปกป้องตัวเองจากโลกภายนอก แต่ต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจของเราเองด้วย 3 ขั้นตอนการเยียวยาตัวเองหลังถูกเอาเปรียบ 1. ยอมรับว่ามันเคยเกิดขึ้น โดยไม่โทษตัวเอง ใช่ เราเคยยอมเกินไปเพราะเราอยากเป็นคนดีอยากให้คนรัก แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราผิด มันแปลว่าเรายังไม่รู้จักวิธีปกป้องตัวเองต่างหากนี้สิครับ การยอมรับคือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ 2. ให้อภัยตัวเองและตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ต่อจากนี้ฉันจะไม่ยอมอีกฉันจะฟังตัวเองให้มากขึ้น และจะไม่ขอโทษในสิ่งที่ไม่ผิดอีกต่อไปเห็นไหมครับ การให้อภัยตัวเองคือการประกาศให้รู้ว่า คุณสมควรได้รับความรักจากตัวเองก่อน 3. เติมพลังใจด้วยความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย อยู่กับคนที่ให้เกียรติคุณอยู่กับคนที่ไม่กดดันคุณ และที่สำคัญ ให้คุณค่ากับตัวเองก่อนใครทั้งหมด ความรักที่มั่นคงที่สุดไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากตัวคุณเอง ลองถามตัวเองสั้นๆ ครับวันนี้ฉันได้ฟังใจตัวเองหรือยัง ฉันให้ความสำคัญกับคนอื่นมากไป จนลืมใจตัวเองหรือเปล่า ไม่สายเลยครับที่คุณจะกลับมายืนในจุดที่เข้มแข็งอีกครั้ง เพราะคนที่รู้จักปกป้องตัวเองคือคนที่คู่ควรกับการได้รับความรักที่แท้จริง สรุปภาพรวมบวกเรียกพลังกลับคืน คุณเดินทางมากับเราตลอดทุกนาที ผ่านบทเรียนของจิตวิทยาการรับมือและการฟื้นฟู แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่คุณรู้ว่าต้องทำอะไร แต่คือคุณกล้าเริ่มทำมันหรือยังต่างหาก สิ่งที่คุณได้ฟังทั้งหมดจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณยังคงปล่อยให้ใครบางคนกำหนดชีวิตของคุณอยู่ แต่ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แม้แค่หนึ่งเรื่องเล็กๆ นั่นคือก้าวที่กล้าหาญที่สุดแล้วครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แต่คุณต้องเริ่มต้น ในวันแรกที่คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความเคารพจากตัวเอง และวันนี้คือวันนั้นครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณได้อย่าลืมกดติดตามช่องกินสมองกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรัก ขอให้คุณกล้าพูดคำว่าพอแล้ว อย่างสง่างาม และขอให้คุณไม่ยอมถูกเอาเปรียบ อีกต่อไป